สงครามยูเครน การรุกรานที่ไม่มีที่สิ้นสุดหรือกลยุทธ์ทางทหารที่ซับซ้อน แต่ที่น่าสนใจคือทำไมกองทัพรัสเซียยังคงรุกครองหมู่บ้านเล็กๆของยูเครนอย่างต่อเนื่อง แม้จะเข้าสู่ฤดูหนาวที่ 4 แล้วก็ตาม มาเปิดกระดุมความลับของการต่อสู้ที่ยังไม่มีที่สิ้นสุดนี้กันเลย ในวันอาทิตย์ที่ 16 พฤศจิกายน 2568 กองทัพรัสเซียประกาศว่าพวกเขายึดครองหมู่บ้านยูเครนได้อีก 2 แห่งในแคว้นซาปอริเชียทางตอนใต้ คือหมู่บ้านมาลาตอกมัชกา มาลาทอกแมชเคอร์ และริฟโนปิเลีย ริโนพิการรุกครองครั้งนี้ทำให้กองทัพรัสเซียเข้าสู่ตำแหน่งที่ใกล้ชิดกับเมืองสำคัญของยูเครนมากขึ้น ขณะที่กองทัพยูเครนก็ไม่นิ่งอยู่เลยเขาทุ่มเทพลังโจมตีโรงกลั่นน้ำมันของรัสเซียในเมืองโนโวคุยบีเชสแคว้นซามาราอย่างต่อเนื่อง แต่ที่น่าสงสัยคือทำไมกองทัพรัสเซียถึงต้องการหมู่บ้านเล็กๆเหล่านี้ นักวิเคราะห์เชื่อว่าการครองมาลาตอกมัชกาช่วยให้รัสเซียสามารถเข้าถึงเมืองโอริคิฟ ออริคิว ได้ง่ายขึ้นส่วนริฟโนปิเลียก็ทำให้พวกเขาควบคุมพื้นที่รอบๆเมืองกูเลโปเล่ เกียวยอยโพล ได้3ทิศซึ่งเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญ แล้วทางยูเครนกำลังต่อสู้อย่างไร กองทัพยูเครนที่เหนื่อยล้าและมีกำลังพลน้อยกว่ากำลังต่อสู้อย่างกล้าหาญเพื่อปกป้องเมืองโปครอฟเมืองที่มีความสำคัญทางการขนส่ง แต่การที่รัสเซียสามารถแทรกซึมทหารลับเข้าไปในเมืองได้หลายร้อยนายทำให้การป้องกันของยูเครนอ่อนแอลงมาก แล้วสงครามนี้จะจบเมื่อไหร่ ถึงแม้สงครามจะดำเนินมาใกล้ 4 ปีแล้ว แต่การเจรจาสันติภาพยังคงติดขัดการประชุมสุดยอดระหว่างประธานาธิบดีสหรัฐและประธานาธิบดีรัสเซียที่วางแผนไว้ก็ไม่เคยเกิดขึ้นคุณคิดว่ามีวิธีอะไรที่จะช่วยให้สงครามนี้สิ้นสุดลงได้หรือไม่ มาร่วมอภิปรายกันในแผงความคิดเห็นเลย